สวัสดีครับ พบกับช่องพชรพระเครื่องพระบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้มาดูพระหลวงพ่อเงินราคาเบาๆกันนะ ซึ่งเป็นพระที่นิยมนะ นั่นก็คือหลวงพ่อเงินปืนแตกเศียรโตนะ อันนี้นะจะเป็นหลวงพ่อเงินปืนแตกเศียรโตพระแท้ดูง่ายนะพี่นะ ติดตามคลิปตัวเต็มได้นะครับ อันนี้เป็นคลิปเรียวยาวแค่หนึ่งนาทีนะ อันนี้เป็นพระเดิมๆเลยนะ อันนี้คือสภาพสวยแชมป์นะฮะ อันนี้คือสภาพสวยแชมป์นะ แล้วก็ที่อันนี้ก็จะเป็นพระที่เขาลงทองไว้ อันนี้กรรมการนะ อันนี้เป็นพระที่แจกกรรมการนะ อ่า ใครมีแบบนี้ผมก็รับเช่านะฮะ เพราะว่าผมเก็บหลวงพ่อเงินปืนแตกไว้เป็นจำนวนเยอะเลยนะ หลายสิบองค์นะ อันนี้คือพิมพ์เดียวกันนะ คือพิมพ์นิยม นิยมเลย คือนิยมของเศียรโตปืนแตกนะ สำหรับใครที่สนใจพระเครื่องหลวงพ่อเงินนะ ในรุ่นต่างๆ หรือว่าพระหล่อโบราณต่างๆ ก็สามารถกด subscribe นะ กดติดตามช่องพชรพระเครื่องนะ พระบ้านการันตีนะ รับประกันพระแท้ทุกองค์นะครับผม ขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมนะฮะ เดี๋ยวดูคลิปตัวเต็มได้ครับ